สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
สวัสดีครับเจอกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนักเตะ ตำแหน่ง CB งบ1ล้านถึง100ล้านนะครับก็ไม่เกินนี้เลยสำหรับคนที่มีงบประมาณนี้อยากเสริมทัพว่าจะเอาใครนะครับก็สำหรับงบน้อยงบกลางงบมากในงบประมาณไม่เกิน1ล้านนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูตัวงบเยอะกันก่อนเลยแล้วก็งบกลางแล้วก็งบน้อยกันเลยนะครับโอเคครับ สำหรับงบมากนะครับก็ตัวแรกเลยที่แนะนำเลยก็คือเป็นมาร์เกวสตัวนี้เลยนะครับเป็น CB มาร์เกวสตัวนี้เลยนะครับก็ราคาอยู่ที่เม็ดม่วงประมาณ 100M ต้นๆเลยเป๊ะพอดีเป๊ะเลยครับเม็ดม่วงนะครับสำหรับคนที่รอมัดเชสัก5ตัวแล้วก็ขึ้นเม็ดแดงครับจุดเด่นของตัวนี้เลยนะครับที่คุ้มๆเลยนะครับก็เป็นเรื่องของ work rate กลางสูงแล้วก็มีค่าพลังใน tackle แล้วก็ความเป็นผู้นำแล้วก็ส่งไกลนะครับแล้วก็ค่าพลังหน้าแรกเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยเลยความเร็วก็เปิดมา 88 แล้วก็มีการส่งบอล80 84 นะครับแล้วก็มีเกมรับ ค่าพลังโดยรวมก็เป็น 100 นะครับสภาพร่างกายดีมากๆ 98 นะครับแต่ มีน้ำหนักที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยหนามากแล้วก็ไม่ค่อยบางมากก็เป็นนักเตะที่สูงประมาณ 184 แล้วก็เป็นนักเตะที่มีความคล่องตัวประมาณ 70 ถือว่าคล่องตัวได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยแล้วก็มี speed ต้นที่เปิดมา 91 นะครับก็เป็นจุดเด่นของมาร์เกวสเลยนะครับค่าพลังเกมรับที่เด่นๆเลยครับเรื่องของความแข็งแรงนะครับที่รูปร่างอาจจะบางหรืออาจจะเล็กนิดนึง แต่ก็ไม่ถึงกับเล็กมากนะครับก็ค่อนข้างที่จะสมส่วนเลยเพราะว่ามีค่าพลังความแข็งแรงอยู่ที่100นะครับแล้วก็ พวกการประกบการ tackle น่ะ100หมดเลยนะครับก็คือว่าสวยค่อนข้างเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะคุ้มครับเป็นตัวที่มีความว่องไวแล้วก็ถึงบอลค่อนข้างที่จะไวเลยเพราะว่ามีความเร็ว speed ต้นที่91นะครับก็ตัวนี้ก็แหย่บอลดีมากแต่ข้อเสียเลยก็คือจังหวะที่เจอพวกฮาแลนด์ R9 ไปบางจังหวะอาจจะเบียดไม่เข้านะครับแต่ตัวนี้วิ่งทันแล้วก็ เวลาเราเล่นตัวนี้นะครับก็เน้นในเรื่องของการวิ่งไปแหย่บอลเพราะว่า AI ตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีเลยเวลาแหย่บอลนะครับแย่งบอลเก่งมากตัวนี้ราคาโคตรถูกเลยไม่ค่อยมีคนนิยมใช้นะ โดยส่วนตัวแล้วที่ผมเคยใช้เนี่ยคือ AI การแหย่บอลแย่งบอลคือเก่งมากๆนะครับมาร์คเวสค่อนข้างที่จะคุ้มราคานะครับในงบ100ล้านนะสำหรับตัวแรกนะครับ ตัวต่อไปครับก็เป็นงบเยอะนะครับสำหรับประมาณ100ล้านนะก็แนะนำเลยคือเป็นเนต้าร่างบัคนะครับร่างนี้นะครับก็เนต้าก็ส่วนสูง187หนัก78นะครับก็รูปร่างก็หนากว่ามาร์คเวสนิดนึงสัก3โลนะครับแล้วก็มีส่วนสูงสูงกว่าประมาณ4เซนนะครับก็ตัวนี้เลยก็เด่นๆเลยนะครับก็ในเรื่องของความไวนะครับปกติเนต้าจะไม่ค่อยมาในเรื่องของความไวค่อนข้างที่จะบ่อยนักนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคก่อนๆนะครับ ก็ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 100M เม็ดแดงถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มเหมือนกันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับแล้วก็ work rate ก็สวยมากๆครับเป็นกลางสูงนะครับแล้วก็มีหม่งลูกทรงพลังหม่งเตะมุมบ่อยมากครับเนต้าเวลาเราได้เตะมุมนะครับตัวนี้แย่งโขกเก่งมากๆครับแล้วก็ค่าพลังที่เด่นๆเลยครับของเนต้าเลยคือความว่องไวจะมากกว่านะครับมาเควสตัวเมื่อกี้นะครับก็คือ82นะครับด้วยน้ำหนักที่มากกว่า3โลนะครับแล้วก็เรื่องเด่นๆเลยก็คือเรื่อง speed ต้น94นะครับเป็นตัวที่มี speed ต้นเยอะมากๆนะครับสำหรับ CB นะครับที่หายากมากๆนะแล้วก็ค่าพลังเกมรับเนี่ยถือว่าหลักร้อยมี2ช่องนะครับแล้วก็มี slide tackle เนี่ยที่เป็น99แล้วก็การรับรู้98นะครับการหม่งก็92แล้วก็ความแข็งแรงการกระโดดนะถือว่าหลัก95ขึ้นเลยค่อนข้างที่จะสวยนะครับเป็นตัวที่ มีความว่องไว82แล้วก็สมดุลดีมากแย่งเบียดอะไรเนี่ยบางจังหวะคือดีมากๆนะครับ ข้อเสียของเนต้านะครับก็จะเป็นในเรื่องของดาวพลังงานที่อาจจะหมดไวนิดนึงถ้าเกิดได้วิ่งนะครับสไตล์ของเนต้าตัวนี้นะครับก็จะเหมาะกับสายดักบอลแล้วก็มีความไวเป็นสายดักบอลที่มีความไวที่สูงมากๆครับตัวนี้ก็คือเหมาะกับสายดักบอลไม่ต้องไปวิ่งเบียดชนเหมือนพวกน้ำมันอะไรพวกนี้นะครับหรือลูซิโอนะครับ ตัวนี้ก็จะเด่นในเรื่องของการดักบอลแล้วก็การพลิกตัวแย่งบอลเนี่ยคือเก่งมากๆครับเนต้าคือโคตรคุ้มนะผมว่าตัวนี้เป็นตัวราคาถูกที่โคตรคุ้มนะครับเพราะว่ามันมี part MLS นะครับมันก็เลยทำให้ราคามันค่อนข้างที่จะตกเลยนะเพราะว่าคนเติม part เนาะก็อนาคตก็อาจจะราคาขึ้นก็ได้นะครับก็สามารถไปจ่ายก็ได้ครับ100 ล้านคือคุ้มมากๆครับเนต้า AI ฉลาดมากครับนี่ครับตำนาน AC มิลานนะครับไปจัดกันได้ครับเนต้านะครับ ตัวต่อไปก็แนะนำเป็นคิมินแจสำหรับคนที่มีงบ100นะตัวนี้ก็ค่าพลังดีมากๆครับคิมินแจตัวใหญ่ด้วยครับสูง190หนัก86ก็คือเป็นนักเตะที่แบบว่าตัวโคตรใหญ่เลยแล้วก็มี speed ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเหมาะสมนะครับแล้วก็พลังงานก็4ดาวราคาอยู่ที่เม็ดแดงอยู่ที่100 ล้านเลยนะครับแล้วก็พลังแฝงก็ถือว่าสวยด้วยมีเน้น tackle มีหม่งลูกทรงพลังแล้วก็มี work rate ที่เป็นต่ำสูงนะครับก็เป็น CB ที่ยืนค่อนข้างที่จะต่ำค่อนข้างที่จะ ในเกมรับค่อนข้างที่จะไม่ค่อยลอยเลยนะครับก็ด้วย work rate นะครับเป็นต่ำสูงนะครับแล้วก็ค่าพลังของจุดเด่นของตัวนี้เลยก็คือมีความว่องไวก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยแล้วก็ในเรื่องของเกมรับคือเป็นจุดเด่นของคิมินเจแล้วคือเป็นตัวที่เข้าบอลดีมากๆเข้า tackle น่ะดีแต่จะมี speed ที่ไม่ได้แบบว่าว่องไวแล้วก็วิ่งไวอะไรขนาดนั้นนะครับก็คือไวแต่ไม่ได้ไวแบบไวเวอร์เหมือน CB ตัวอื่นอย่างเช่นเนต้าอย่างเช่นมาร์เกวสอะไรพวกนี้นะครับก็เป็นตัวที่ tackle สวยแล้วก็ยืนตำแหน่งดีนะครับก็การหมุนตัวก็พอได้ครับเพราะว่าค่าพลังก็อยู่ที่75นะครับแล้วก็มีสมดุลประมาณ78นะครับก็ตัวนี้ก็เป็นตัวที่มาตรฐานตัวหนึ่งราคาย่อมเยาแล้วก็มีหลายร่างมากๆครับก็มันก็ราคามันก็เลยแบบไม่ค่อยแบบโดดไปสูงมากนะครับเพราะว่ามันมีหลายๆร่างครับสามารถเลือกใช้ได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับก็ตัวนี้คุ้มค่าครับคิมินแจยืนตำแหน่งดี tackle สวยแล้วก็อาจจะมีเหวอบ้างเพราะว่า เรื่องของความเร็วแล้วก็ความว่องไวอาจจะไม่ได้สูงขนาดนั้นนะครับเป็นตัวเหมาะกับตัวแบบรอ tackle สวยๆ แล้วก็ hard tackle แม่นๆ อะไรเงี้ยผมว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะครับคิมมินแจนะครับ ตัวต่อไปครับก็ขอแนะนำเป็นเวอร์กิลฟานได TY ล่างรองแล้วตัวนี้ยังใช้งานได้ค่อนข้างดีหน่อยนะครับ ก็ตัวนี้จะเด่นในเรื่องของเกมรับสัดส่วนใหญ่เลยนะครับ ในเรื่องของความไวผมว่าตัวนี้ยังกลางๆนะครับ แล้วก็เพราะว่าตัวท็อปเนี่ย speed จะเปิดที่ 88 จะวิ่งไวกว่าตัวนี้นะครับ แต่พลังเกมรับจะห่างจากตัวท็อปก็ประมาณ 2 หน่วย เพราะว่าตัวนี้ก็จะเป็น 98 98 นะครับ ส่วนตัวท็อปก็จะเป็น100 100นะครับ ก็พลังแฝงเนี่ยก็มีความเป็นผู้นำส่งไกลแล้วหม่งลูกทรงพลังนะครับ ฟานไดเป็นตัวที่หม่งเตะมุมให้ค่อนข้างที่จะเก่งเลยทำประตูให้ค่อนข้างที่จะบ่อยครั้งนะครับ ราคาอยู่ที่ 78 ล้านสำหรับเม็ดแดงนะครับ ค่าพลังของฟานไดก็ตัวนี้จะวิ่งไม่ได้แบบไวเหมือนพวกคิมินเจเนต้ามาเควสนะครับ แล้วก็มีความว่องไวก็ไม่ได้สูงครับประมาณ 65 นะครับ ด้วยรูปร่างสูง 193 หนัก 92 นะครับ ก็จะเด่นในเรื่องของการ tackle รอซ้อน ตัวที่มีนักเตะตัวที่CB ข้างหนึ่งของเราที่แบบวิ่งไวๆไปวิ่งเข้าก่อน แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวรอซ้อนนะครับเพราะคือ tackle อยู่แน่นอนครับ ตัวโคตรใหญ่เลยฟานไดนี่คือแย่ง AI การแย่งบอลแล้วก็การ tackle เนี่ยเบียดได้หมดทุกตัวเลย เพราะว่ารูปร่างมันค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมเลยนะครับนี่ครับก็เหมาะกับ เอาไว้ซ้อนเอาไว้ชน ผมว่าเหมาะเลยนะครับ ถ้าเกิดใครรู้จักการเล่นฟานไดนะครับ ตัวนี้ก็คือ แต่ถ้าเกิดได้วิ่งตามก็คือวิ่งไม่ทัน บางจังหวะคือวิ่งไม่ทันเลยด้วย speed ที่ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ต้องเป็นตัวท็อปเท่านั้นถึงจะมีโอกาสที่จะมี ความเร็วปลายที่แบบว่าบางครั้งอาจจะวิ่งทันบ้างในบางจังหวะนะครับ แต่ตัวนี้ก็จะวิ่งช้ากว่าตัวท็อปค่อนข้างที่จะเยอะเลย ก็ใครงบไม่ถึงตัวท็อปผมว่ามาเล่นตัวนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ในเล่นใน rank ที่ไม่สูงมาก แล้วก็ rank ที่ ไม่มีความเข้มข้นนะครับ ผมว่าตัวนี้เล่นค่อนข้างที่จะง่ายเลยฟานไดนะครับ แล้วก็เข้าบอลโคตรดีนะครับก็ไปหาจัดกันได้ครับฟานไดไว้ใจเรื่องเข้าบอลได้เลยครับ ต่อไปก็สำหรับงบกลางเลยครับ ตัวแรกเลยก็เป็นน้ำมันไอคอนร่างเก่านะครับ speed 82 แต่เกมรับยัง 94 แล้วก็ร่างกายก็โอเค81 นะครับ ก็ยังเล่นได้อยู่นะน้ำมันตัวไอคอนนะครับ ราคาเม็ดส้มอยู่ที่ประมาณ 50 กว่าล้านนะหรือ 60 ล้านนะครับ ก็สามารถไปจัดกันได้ครับกำลังแฝงก็ไม่ต้องพูดถึง work rate กลางสูงเน้น tackle แล้วก็เล่นเพื่อทีมนะครับ ก็ส่วนสูง 186 83 ก็คือค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะรูปร่างค่อนข้างที่จะหนาเลยนะครับ แล้วก็มีส่วนสูงก็โอเคเลย ค่าพลังก็ความไวก็พอๆกับฟานไดเมื่อกี้แต่เล่นในเกมคือไม่ได้วิ่งช้านะครับ วิ่งไวอยู่ครับเวลาเล่นในเกมก็ค่อนข้างที่จะไม่ช้านะ ผมว่า AI ของน้ำมันนี่คือดีเยี่ยมการเข้าสกัดอะไรเงี้ยการยืนตำแหน่งเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะดีเลย ไว้ใจ AI ของน้ำมันได้เลยครับ ยังดีอยู่นะครับตัวนี้ก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่สำหรับคนงบน้อยก็ยังเก่งอยู่นะครับ น้ำมันก็ไปหาจัดกันได้ครับ ในงบกลางๆ 50-60 ล้านนะครับ ในงบกลาง 50-60 ล้านก็ยังอยู่ที่ซาลิบา TY ตัวนี้เลยนะครับ ก็ยังมี AI ที่ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ยังเล่นได้อยู่ด้วยส่วนสูง 193 หนัก 85 ก็โอเคเลยนะครับ แล้วก็มี speed 86 พลังเกมรับ 96 แล้วก็ร่างกายดีมาก 97 นะครับ พลังแฝงก็มีแค่หม่งลูกทรงพลังนะครับ work rate กลางสูงนะครับ ราคาก็ประมาณนี้ 60 ล้านเม็ดสำหรับเม็ดส้มนะครับ หรือเม็ดแดงก็จัดกันได้นะครับ ค่าพลังก็จุดเด่นของซาลิบาคือเรื่องของการแย่งบอลคือเป็นจุดเด่นมาตั้งนานแล้วคือซาลิบาเป็นนักเตะที่แย่งบอลดีบังบอลดี แล้วก็มีเล่นในเกมคือรูปร่างใหญ่มากๆนะครับ เวลาอยู่ในเกมนะครับ ก็จะหนักน้อยกว่าฟันได้ประมาณ 8 โล แต่ดูในเกมคือตัวใหญ่โคตรนะครับบังบอลดีแล้วก็แย่งบอลดีมากๆครับก็ไปหาจัดกันได้ซาลิบา ก็ข้อเสียในเรื่องของ speed ต้น ผมว่ามีแค่นี้แหละเวลามันโดนต่อมันอาจจะวิ่งไม่ทัน ก็เป็นแทบจะกองหลังแทบจะทุกตัวเลยนะครับ ที่จะโดนต่อแล้ววิ่งไม่ทันนะครับ แต่ตัวนี้คือแย่งบอลดีมากๆนะนี่ครับแต่หมุนตัวอาจจะช้านิดนึง ผมว่านะหมุนตัวอาจจะช้านิดนึงแต่ก็สามารถใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดี ถ้าเกิดได้แย่งบอลซาลิบาแย่งบอลดีมากๆครับแล้วก็บังบอลดีมากตัวใหญ่ ก็ไปหาจัดกันได้ครับ ตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับซาลิบานะครับ ตัวต่อไปครับก็ที่จะแนะนำสำหรับคนงบน้อยและตอนนี้ก็ งบน้อยหรือว่ากลางนิดๆก็แนะนำเป็น CB ของเลเวอร์ตัวนี้คือวิ่งโคตรไวครับส่วนสูง 104 หนัก 76 นะครับ แล้วก็มี speed เปิดมา 88 นะครับ แล้วก็เกมรับก็ 92 92 นะครับยังใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดีอยู่ work rate ก็อาจจะเป็นกลางๆ แล้วก็เน้น tackle นะตัวนี้ก็จะเหมาะแบบเป็นสายวิ่งนะครับ สายวิ่ง tackle แล้วก็สายเบียดนะครับ ก็ หาหลังไว้ซ้อนอย่างซาลิบาอย่างฟันไดมินเจไว้ซ้อนก็ได้ครับ ยืนปักหลักนะครับ แล้วก็ให้ตัวนี้เป็นตัววิ่งไล่นะครับ เพราะว่ามันวิ่งไวมากนะครับ speed ต้นก็เปิดมาที่ 87 ความเร็วปลายก็ 90 นะครับ แล้วก็มีความคล่องตัวสูงมากๆครับ 84 นะครับ แล้วก็พลังเกมรับก็ยังหลัก 90 อยู่ก็ยังสวยอยู่นะการกระโดดก็ 99 เลยนะ ก็ตัวนี้คือพลิกบอลเอ้ยพลิกตัวไปไปมาแย่งบอลคือเก่งมากๆนะครับ คือมีความคล่องตัวสูงแล้วก็วิ่งไวโคตรนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ผิดหวังนะครับ ราคาเม็ดส้มก็อยู่ที่ประมาณ 26 ล้าน ผมว่าไปหาจัดกันได้นะ ตัวนี้ก็วิ่งไวมากนะครับ เหมาะกับสายวิ่ง tackle อะไรเงี้ยสวยเลยนะครับ ตัวต่อไปครับก็จะเป็นโตมาริการ์ดแดงครับตัวนี้ก็ยังใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดีอยู่ ราคาอยู่ที่เม็ดส้มอยู่ประมาณ 20 ล้านนะครับ พลังแฝงไม่มี work rate ก็สวยกลางสูงนะครับ ก็จะเหมาะกับเป็นสายวิ่งเหมือนตัวเมื่อกี้เลย แต่ความว่องไวตัวกองหลังเลเวอร์คูเซนจะดีกว่านะครับ แล้วตัวนี้ก็ยังใช้งานได้ดีนะ ผมว่ายังเป็น AI ของโตโมริยัง AI เป็น AI ที่ค่อนข้างที่จะดี ยืนตำแหน่งสวย แล้วก็วิ่งเบียดอะไรเนี่ยพวกเนี้ยคือแข็งแกร่งมากๆนะโตโมริก็ยังเก่งอยู่นะผมว่าไปหาจัดได้นะ ตัวนี้ก็ยังไม่ผิดหวังนะสำหรับคนงบน้อย 20 ล้านก็ใช้งานได้แบบชิวๆเลยนะครับ สำหรับคนงบน้อยอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำเลยก็เป็นเจซุสโมริโลนะครับตัวนี้ก็เป็นกองหลังโคลอมเบียสูง183หนัก80นะครับเปิดมาในหน้าแรกไม่ต้องตกใจนะครับฝีเท้า91เลยนะแล้วก็พลังเกมรับคือหลัก90ร่างกายคือดีมากๆ95นะครับแล้วก็พลังแฝงก็จะมีร่างกายแข็งแกร่ง work rate คือดีมากๆกลางสูงนะครับ ราคาก็นี่ประมาณ20ล้านโอ้โหผมว่าน่าใช้มากๆนะครับเป็นเพชรในตมเลยนะครับค่าพลังก็ speed ต้นเปิดมา94คือ speed ต้นคือวิ่งโคตรไวนะครับแล้วก็ความว่องไวเกือบ90นะครับตัวนี้ก็เหมาะกับไว้ชนครับวิ่งชนวิ่งแย่งบอลแล้วก็เราก็มีตัวซ้อนตัวใหญ่ๆสักตัวหนึ่งนะครับก็สามารถวิ่งได้ทั้งเกมเลยแล้วก็พลังงานก็ 4.5 ดาวนะครับก็วิ่งได้ทั้งเกมเลยนะครับก็เหมาะกับคนงบน้อยวิ่งชนตัวนี้คือวิ่งโคตรไวครับตัวนี้นะครับโมริโลนะตัวนี้ก็ไปหาจัดกันได้ครับไม่ผิดหวังแน่นอนนี่ครับ นี่หน้าโหดด้วยนะครับ <laughs> ตัวต่อไปก็จะเป็นเนลิสตัวนี้นะครับก็ส่วนสูง194หนัก79คือตัวโคตรใหญ่เลยแหละครับตัวนี้ก็ เรื่องของฝีเท้าอาจจะไม่วิ่งไวจะเป็นกองหลังปักหลักนะครับก็จะเป็นตัวรอซ้อนซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ work rate ก็จะเป็นแบบต่ำสูงตามสไตล์กองหลังปักหลักเลยนะครับแล้วก็มีพลังแฝงความเป็นผู้นำแล้วก็บวกลูกทรงพลังครับราคาเม็ดส้มอยู่ที่10ล้านโคตรถูก แล้วก็พลังเกมรับคือดีมากๆครับ94 96การมุงการหม่งการกระโดดเนี่ยคือดีมากๆนะก็เหมาะกับสำหรับคนที่งบน้อยผู้เล่นใหม่ก็ไปหาจัดกันได้ครับตัวนี้ก็คือแจ่มมากๆนะครับเป็น ตัวนี้เลยนะครับก็อารมณ์แบบคิมินแจละราคาถูกเลยตัวนี้เหมือนอารมณ์แบบคิมินแจราคาถูกเลยก็ไปหาจัดกันได้ครับ10ล้านเม็ดส้มถูกๆเลยนะครับ ตัวต่อไปครับก็จะเป็นลูซิโอฮีโร่ก็ยังเล่นได้อยู่นะสำหรับคนงบน้อยเม็ดส้มมันถูกมากๆครับตัวละ8ล้านเองพลังแฝงเนี่ยคือครบเครื่องมากเน้น tackle ความเป็นผู้นำหน่วงลูกทรงพลังนะครับ work rate ก็เป็นกลางสูงนะครับ แล้วก็จุดเด่นของลูซิโอคือ AI ของลูซิโอคือแย่งบอลดีมากๆนะครับแต่ร่างนี้จะวิ่งช้าหน่อยก็พอวิ่งได้นะครับก็ แต่ AI การแย่งบอลการเบียดเนี่ยคือลูซิโอคือเบียดเก่งมากๆครับก็ยังเล่นใช้งานได้อยู่ถึงพลังงานจะน้อยแล้วอารมณ์แบบน้ำมันไอคอนนะครับ ก็เราซื้อลูซิโอตัวนี้ก็คือซื้อ AI มันเลย AI ลูซิโอคือดีมากๆครับแย่งบอลเบียดอะไรเนี่ยคือโคตรดีนะครับก็ราคาโคตรถูกนะครับ8ล้านก็ไปหาจัดกันได้สำหรับผู้เล่นใหม่งบน้อยเนี่ยผมว่าเล่นตัวเนี้ยคุ้มมากๆครับลูซิโอนะครับ AI โคตรดีนะครับพลังเกมรับคือยังเยอะอยู่นะตัวละ8ล้านแต่พลังเกมรับ90ร่างกาย90เลยนะพลังก็จะมีข้อเสียในเรื่องของความเร็วนิดๆหน่อยๆผมว่าไม่มีปัญหาสำหรับผู้เล่นใหม่นะผมว่าเราซื้อพลังเกมรับดีกว่าครับก็หาจังหวะดักบอลดีๆนะครับสำหรับใครที่จะใช้งานลูซิโอร่างเก่านะครับ โอเคครับสำหรับงบน้อยตัวสุดท้ายครับผมแนะนำเป็น โรบินสันนะครับหรือโรบินสันนั่นแหละครับก็ส่วนสูง 188 หนัก84นะครับเปิดมาหน้าแรกคือว้าวเลยความเร็ว 91 นะครับเกมรับก็ 88 ร่างกายคือ 96 ดีมากๆนะครับพลังเกมรับไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวเราอัพโลเวล3ไปเลยครับเนี่ยอัพโลเวล3เดี๋ยวก็เพิ่มครับประมาณ 90 กว่า work rate ก็อาจจะไม่ค่อยสวยนะครับเหมาะกับตัววิ่งไล่บอลมากกว่านะครับตัวนี้นะครับโรบินสันนะครับ แล้วก็พลังงานก็ 4 ดาว ก็ speed ต้นเปิดมาก็94 คือวิ่งโคตรไวแล้วก็มีความว่องไวสูงมากๆครับ86 นะครับก็เหมาะกับเอาตัวมาวิ่งไล่ชนนะครับตัวนี้มันวิ่งไวมากๆครับแล้วก็ตัวใหญ่ด้วยนะครับก็เหมาะกับสำหรับสายวิ่งไล่ชนแล้วก็มีกองหลังปักหลักคอยซ้อนอยู่นะครับราคาก็20 ล้านผมว่าก็ยังแพงอยู่นิดนึงก็แนะนำให้ซื้อเป็นเม็ดแดงหรือเม็ดส้มก็ได้นะครับใครมีงบประมาณถึงนะครับก็เป็นตัวที่วิ่งไวอีกตัวหนึ่งหรือว่าเพชรในตมนะครับก็ไปหาจัดกันได้นะครับก็ โอเคครับก็เป็นตัวสุดท้ายนะโรบินสันที่ผมจะแนะนำนะครับก็สำหรับ CB งบประมาณ1 ล้านถึง100 ล้านนะครับก็ไปหาจัดกันได้ตัวพวกนี้ที่ผมแนะนำก็คือมันใช้งานได้ดีจริงๆนะครับในแรงนะครับแล้วก็ไม่ผิดหวังแน่นอนครับก็ ถ้าจะถามราคางบประมาณไหนก็สามารถพิมพ์สอบถามได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเจอใหม่ครับ